นี่คือหมู่บ้านบนดอยหมู่บ้านผมนะครับผม ซึ่งอยู่กับ
What comes my
ภูเขานะครับผม อยู่กลางหุบเขานะครับ
way slow. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you.
เป็น
Take me in
หมู่บ้านห้วยขานนะครับ
with your love. Find my rest and I can
ก็ล้อมรอบด้วยหุบเขานะครับท่านผู้ชม
lead me. You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like
สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับและก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาแต่งกิ่งลิ้นจี่นะครับผม รู้สึกว่ามันแต่ละต้นมันจะทึบข้างในมันทึบนะครับผม เดือนนี้ก็เดือนพฤศจิกาธันวามกรานี่ก็เป็นหน้าหนาวนะครับผม ให้มันดอกดีนะครับ ให้แสงแดดมันจะส่องถึงข้างในให้มันโล่งๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เราก็ไปดูสภาพสวนผมก่อนนะครับ ว่าสวนผมมีต้นอะไรบ้างนะครับผม ไปชมกันเลยนะครับ อันนี้ก็ต้นจักรพรรดินะครับผม เป็นจักรพรรดิหมดเลยนะครับ ต้นนี้ก็มะม่วงอาทูนะครับผม นี่ก็จักรพรรดินะครับ ซึ่งสวนผมก็ค่อนข้างชันหน่อยนะครับ แถบนี้ก็จะเป็นมะม่วงอาทูหมดนะท่านผู้ชม ต้นนี้ก็จักรพรรดินะครับ ต้นฮงฮวยก็มีนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ นู่นก็จะเป็นสวนลิ้นจี่หมดนะครับ นี่นะครับผม สภาพสวนผม ผมก็ปลูกหลายอย่างนะครับ อะโวคาโดก็ปลูกนะครับท่านผู้ชม
Dive into your love so I could feel my breath again.
ต้นนี้ก็เพิ่งปลูกปีที่แล้วนะครับ ส่วนหญ้านี่ก็จะตัดแล้วนะท่านผู้ชม
You give me strength
ยังไงเราก็ไปแต่งลิ้นจี่กันก่อนนะครับ
into you. You give my life again.
You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this love could make my heart beat. You hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. Fill my heart like you do.
ตอนนี้ผมก็ได้ แต่งเสร็จนะครับท่านผู้ชม ให้มันโล่งๆแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะ ดอกดีนะครับท่านผู้ชม ฟ้าก็มืดๆอยู่นะครับ เหมือนกับว่า มันจะตกนะครับท่านผู้ชม นี่ก็ ตัดลงมาเยอะมากนะท่านผู้ชม ต้องเก็บกองก่อนนะครับ ต้องฟันให้มัน ละเอียดหน่อยนะครับท่านผู้ชม หรือว่าเรา เผามันนะครับ ต้องตัดมาไว้ที่ต้นมันนะครับ แบบนี้ครับ ส่วนกิ่งไหนที่มันอยู่ใกล้กับ ม่วงผมก็จะ ตัดออกหมดนะครับท่านผู้ชม ไม่ให้มันบัง ต้นมะม่วงของเราได้นะครับ แล้วมันก็จะโตไวนะครับ เราต้องใส่น้ำมันเครื่องด้วยนะครับผม เผื่อ ไม่ให้โซ่มันแห้งเกินนะครับผม เราไปใส่น้ำมันเครื่องกันก่อนนะครับ น้ำมันกิโลนะท่านผู้ชม นี่ก็ได้ ตัดเสร็จแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไป เก็บฟืนที่เราตัดมากองไว้ก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นเวลาเราตัดหญ้า มันก็จะตัดยากนะท่านผู้ชม ใบมีดจะไปโดนใส่นะครับ บางครั้งโดนใส่แรง ใบมีดหักก็มีนะท่านผู้ชม อันตรายอยู่นะครับ ไหลลงข้างล่างหมดเลยท่านผู้ชม ก็จะเก็บกองไว้ที่ ข้างต้นมะม่วงนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ก็ได้แต่งเสร็จ ทำเสร็จแล้วนะครับผม ซึ่งแต่ละอาชีพเหนื่อยไม่เหมือนกันนะครับ ชาวนาก็เหนื่อยไปอีกแบบหนึ่ง ชาวสวนก็เหนื่อยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนชาวสวนก็เหมือนกับชาวนาก็เหมือนกับชาวสวนครับ ถ้าปีไหนผลผลิตออกมาดีมากก็จะไม่มีราคานะครับ ก็เช่นข้าวเหมือนกันนะครับผม ไม่รู้ว่ารัฐบาลจะทำยังไงนะครับท่านผู้ชม ซึ่งผมก็เป็นคนดอยเป็นชาวทำสวนลิ้นจี่แบบนี้นะท่านผู้ชม สบายกายสบายใจนะครับ ถึงว่ามันเหนื่อยก็สบายกายสบายใจนะท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องวิถีชีวิตคนบนดอยเปาด้วยนะครับผม ซึ่งเดี๋ยวลิ้นจี่ดอก ผมก็จะมาถ่ายให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไงเราก็เก็บของกลับกันนะครับผม ตอนนี้ก็ 4 โมงครึ่งนะครับ เหนื่อยครับท่านผู้ชม ค่อยๆทำนะครับ ได้ตัดแต่งเสร็จแล้ว เรากลับบ้านกันเลยครับท่านผู้ชมครับ เก็บของก่อนนะครับ เดินลงไปตรงนู้นนะครับ ก็กลับทางนู้นนะครับ